เติมคำว่า ยาวกว่า สั้นกว่า ยาวเท่ากัน ยาวที่สุด หรือสั้นที่สุด มีภาพมาให้ ถามว่าแถบสีฟ้า แถบสีเขียว ให้เติมคำในช่องว่างนะคะ เรามาดูแถบสีฟ้าค่ะ แถบสีฟ้านะคะ กับแถบสีเขียว แถบสีเขียว แถบสีฟ้า เป็นยังไงกว่าแถบสีเขียวคะ แถบสีฟ้า ยาวกว่า แถบสีเขียว หรือว่าแถบสีฟ้า สั้นกว่า แถบสีเขียว ดูจากภาพ แถบสีฟ้า เป็นยังไงคะ ยาวกว่าใช่ไหมคะ ก็จะตอบว่า แถบสีฟ้า ยาวกว่า แถบสีเขียว เติมคำว่า ยาวกว่า สั้นกว่า ยาวเท่ากัน ยาวที่สุด หรือสั้นที่สุด มีภาพมาให้ แถบสีเหลือง แถบสีชมพู เราจะดูว่าแถบสีเหลืองยาวกว่า หรือสั้นกว่าแถบสีชมพูนะคะ มาดูแถบสีเหลืองค่ะ แถบสีเหลืองนะคะ แล้วก็แถบสีชมพู แถบสีชมพูนะคะ เราดูสิคะว่าแถบสีเหลือง เป็นยังไงกว่าแถบสีชมพูคะ แถบสีเหลือง ยาวกว่าแถบสีชมพู หรือแถบสีเหลือง สั้นกว่าแถบสีชมพู ดูจากภาพค่ะ เราก็จะได้ว่า แถบสีเหลืองสั้นกว่าใช่ไหมคะ ตอบ แถบสีเหลืองสั้นกว่า แถบสีชมพู เติมคำว่า ยาวกว่า สั้นกว่า ยาวเท่ากัน ยาวที่สุด หรือสั้นที่สุด มีภาพมาให้นะคะ ถามว่าแถบสีฟ้า กับแถบสีเหลือง เป็นยังไงกันคะ เรามาดูแถบสีฟ้าค่ะ แถบสีฟ้า ต่อไป แถบสีเหลืองนะคะ ถามว่าแถบสีฟ้ากับแถบสีเหลืองเป็นอย่างไร เราลองใช้ไม้บรรทัดวัดนะคะ วางดังภาพ เราก็จะเห็นว่าแถบสีฟ้า กับแถบสีเหลือง ยาวเท่ากันใช่ไหมคะ ตอบ แถบสีฟ้ากับแถบสีเหลือง ยาวเท่ากัน เติมคำว่า ยาวกว่า สั้นกว่า ยาวเท่ากัน ยาวที่สุด หรือสั้นที่สุด มีแถบสีชมพู เป็นยังไงคะ เรามาดูแถบสีชมพูค่ะ แถบสีชมพู สังเกตว่าแถบสีชมพูนะคะ ยาวกว่าแถบสีอื่นเลยใช่ไหมคะ เราก็จะตอบว่า แถบสีชมพู ยาวที่สุด เติมคำว่า ยาวกว่า สั้นกว่า ยาวเท่ากัน ยาวที่สุด หรือสั้นที่สุด มีภาพมาให้นะคะ ถามว่าแถบสีเขียว เราดูแถบสีเขียวค่ะ แถบสีเขียว ยาวที่สุด หรือสั้นที่สุดคะ สั้นที่สุดใช่ไหมคะ เราก็ตอบว่า แถบสีเขียว สั้นที่สุด